โอเคสาวถ้ำสาวใจวันนี้ท่านผู้ชมทุน 4,600 นะครับขอ bet 24แล้วกันนะ เติม bet กันก่อนเติม bet ทีหลังค่อยๆ bet กันก่อนนะสวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดตามกันด้วยนะครับผมรับชมคลิปเพื่อความสนุกครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงอย่าไปเล่นตามอย่าทำตามนะถือว่าเตือนกันแล้วนะครับ ร้อยเติมเสียร้อยเติมมีเป็นไปได้นะครับเพราะงั้นดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม ห่วยไป เย้ อุ้ย มันก็เข้าฟรีสักหน่อยนะ เติม bet เลยใน bet 32โอเค3ตัวอีกแล้ว scatter นี่โถ บ่อยๆทีๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค ไม่ดีเท่าไหร่วะท่านผู้ชมวันนี้ เอาเป็นไงบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็ในส่วนของผมนี่โอ้โหนี่แหละเติมเดียวแม่สาวถ้าผม ยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะใส่ทุนหมื่นนะท่านผู้ชม ส่งท้ายเดือน นะครับส่งท้ายเดือนนะครับผมใส่ทุนหมื่นสักหน่อย นะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันนี้แค่นี้ก่อน รออยู่นะฟรีแรก มันเงียบจริงๆท่านผู้ชมมันไม่มีอะไรแบบว้าวซ่าให้เราเลยวะ3,000เหรอ ใส่เบ็ด40แม่งเลยมา อะไรจะเกิดก็เกิดวันนี้ จะไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรมาให้มันรู้กันท่านผู้ชม นะครับ เค โอเคครับ โอเคครับผม รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะครับ มันรู้กัน เอาสวยเลย พันสุดท้ายโดยไม่มีฟรีเลยท่านผู้ชมให้ผมทำไงนะครับนี่แหละพอมันไม่มีอะไรจริงๆมันก็ไม่มีอะไรจริงๆนะ เกลือก็เกลือแบบมหาศาลเหมือนกันนะครับพอกันนะท่านผู้ชม ใช่ว่าผมจะเล่นแบบปังทุกวันนะ ดูดิตอนนี้ผมไม่เล่นฟรีผมยังไม่เล่นฟรีนะ หรือว่าผมจะกลับมาได้เปล่านะครับหน้าทอง10มาแล้วเคตามด้วยว่ะ มีตัวคูณแบบนี้ไหลๆอ้าวสวย สวย พอได้ต่อปากต่อเถียงท่านผู้ชม ไปต่อเลย เขียวลูกพ่อ ไปหมุนเพิ่มเม็ดด้วยอะ เนี่ยสู้แบบสู้จริงๆอะ มาเด้ โอ้1,400นะตอนนี้ท่านผู้ชม จบ นี่เป็นคลิปที่ ไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามนะให้คลิปมันออกมาดูดีนะครับแต่มัน ไม่มีอะไรแล้วจริงๆท่านผู้ชมนะครับอ่ะ8 นาที9 นาทีที่ผู้ชมนั่งเปื่อยอยู่กับผม ผมต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่นั่งเปื่อยมาตรงนี้เนี่ยผม คือมันไม่มีอะไรแล้วก็ผมก็คงไม่ฝืนมันนะครับผมเห็นภาพ ไปพร้อมกัน นะครับว่ามันเป็นยังไงท่านผู้ชมนี่แหละคือเกมสล็อตนะครับผมถือว่าเอาคลิปนี้ไว้ได้เห็นมุมมองที่มันเสียนะผมเติมครั้งเดียวนะผมไม่เติมเพิ่มแล้วนะผมก็พอไปเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ ไปเจอกันทุกคนนะครับไม่ได้เล่นฟรีไม่มี combo big win หมุนกันเสียดื้อๆให้ดูแบบดื้อๆนี่แหละ ไปละเดี๋ยววันหลังจะพยายามหาคอนเทนต์ที่มันมี combo มาให้ดูแล้วกันนะครับจะพยายามนะความพยายามไม่ได้แปลว่าสำเร็จเสมอไปแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ